สวัสดีครับ อยู่กับผมบอย Excavator นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ใน TikTok ด้วยนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ อาจจะอยากรู้อยากทราบนะครับว่ารถที่จมนะครับ เป็นรถที่ผมขับประจำหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมทำจมหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้ขับคันนั้นนะครับ แล้วก็ก็ไม่ได้ทำจมด้วยนะฮะพอดี คนอื่นเขาทำจมนะครับ น้องมันน้องมันทำจม คือน้องมันเด็กมันไม่มีประสบการณ์เนาะ เด็กประสบการณ์มันน้อยนะ คือเป็นเรื่องธรรมดานะครับ คืออันนั้นก็ผมก็ไปช่วย เขาเรียกว่าช่วย มีส่วนร่วม มีเขาเรียกว่าอะไรช่วยไปออกความคิดเห็นการเอาขึ้นเอาอะไรนะ อืม คือ แต่ว่าหลายคนสงสัยว่า เอ้าทำไมถึงจม คือเด็กน้องมันไปล้างรถนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็น มันเป็นบ่อทรายเก่านะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรเนาะมั้ง อืม เขาดูดทรายออกไปแล้วทีนี้เอาดิน เอาดินที่เขาล้างทรายจากบ่อใหม่อะ แล้วมันก็เทมา มาดูดใส่ตรงนั้นเนี่ย มันก็คงจะเป็นเลนเนาะ ข้างล่างมันก็คงจะเป็นเลนหมดอะ ทีนี้เด็กมันไม่รู้อะเนาะ มันก็เดินไปดุยดุยดุยไปล้างรถนะครับ มันก็หวังดีนะ เด็กมันก็หวังดีนะว่า ไปล้างรถไปปั่นแท็กปั่นอะไร มันเห็นสภาพพื้นที่เรียบๆอะเนาะ เออ เป็นที่ เป็นแบบ น้ำมันน้ำไม่ได้ลึกหรอกน้ำมันแค่ แค่ระดับไม่ถึงหัวเข่าด้วย อืม แต่ว่าคีเลนนี่ลึกมากนะครับ แต่เด็กมันคงไม่รู้ แต่อย่างเรามีประสบการณ์เนี่ย เราเห็นที่ตรงไหนที่มันแฉะๆ หรือว่าดูแล้วสภาพพื้นที่ดูแล้วไม่น่าปลอดภัยเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่น่าปลอดภัยนะ คือตรงไหนที่มีน้ำอ่ะ ต้องจิ้มนะครับ จิ้มทุกครั้งที่จะเดินนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ ว่าข้างล่างมันแข็งหรือไม่แข็ง ไม่ใช่ว่าเจอน้ำกูเดินใส่ดุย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 ใส่ไป โดยที่ไม่ได้จิ้มนี่ จบทุกรายนะครับผม ถ้าเจอดินแข็งก็รอดไป แต่บางทีนะอาจจะเป็นบ่อเก่า หรืออาจจะเป็นหลุมอะไรเก่าๆที่เอา ที่เขาเอาเลนมาถมอะไรเงี้ย เออ เราก็ต้องปลอดภัยระวังไว้ก่อนนะครับ แต่เด็กมันไม่มีประสบการณ์ มันอาจจะคิดว่ามันแข็งแหละ มันก็จะเดินดุยดุยดุยลงไปเลย ก็จมบุ๊บลงไปอืม จมถามว่าจมลึกไหม มันก็จมแค่ แค่ตูดมันแตะดินอ่ะ รถแมคโครนี่นะ ถ้าแท็กมัน ถ้าดินมันนิ่มจริงๆเนี่ย มันจมบุ๊บลงไปเนี่ย มันแค่ตูด เพราะว่าฐานตูดมันกว้าง แล้วก็แท็กมันก็กว้างอยู่แล้ว เออ อ่า ใต้ท้องแท็กมันก็กว้างอยู่แล้ว มันก็รับน้ำหนักได้อยู่แล้ว พอจมถึง ถึงระดับเอวปุ๊บ มันก็ปุ๊บ มันก็อยู่เลยระดับนั้น นะ ถ้าเกิดว่ามันเดินน้ำ น้ำมันลึกกว่านั้นเนี่ย มันอาจจะท่วมเครื่อง แต่ว่าน้ำมันตื้นนะครับผม อืม ถ้าเราไม่ขยับเขยื้อนไปไหน มันก็ไม่จมลงมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเรามีประสบการณ์เนี่ยเราคงจะเดินเราเห็นเนี่ยคนที่มีประสบการณ์เนี่ย มันดีคนที่มีประสบการณ์ทำไมทำไมสิ่งที่แตกต่างคนไม่มีประสบการณ์กับคนที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยคือลักษณะแบบนี้เลยนะครับคนที่มีประสบการณ์เนี่ย ถึงจะประสบการณ์อ่าถึงจะการทำงาน อ่าอาจจะชั่วโมงการทำงานอาจจะน้อยแต่ว่ามีประสบการณ์นะครับในการมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ใหญ่หน่อยคือสามารถที่จะมองรู้ว่าควรที่จะทำหรือไม่ทำอะไรเงี้ยนะ แต่ถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอกนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม สมัยก่อนเนี่ยเราลองนึกถึงตัวเองระดับอาจารย์ระดับคนเก่งๆเนี่ยผ่านงานมาเยอะมากเนี่ย ต้องเคยพลาดนะครับไอ้เรื่องแบบนี้ต้องเคยพลาดทุกคนนะครับเช่นผมอ่ะผมก็เคยนะครับจมมิดเหมือนกันเลยจมแบบนี้เลยลักษณะแต่ว่าน้ำไม่มีน้ำนะครับจมไม่มีน้ำ แต่ว่าจมลึกนะครับดินแถวโซนภาคกลางเนี่ยเป็นดินเลนดำๆจมลึกแถวนั้นเนี่ย จมแล้วหมุนจนฝาข้างบี้มดโดนด่าเละเทะหมด แต่ไอ้น้องคนนี้มันโชคดีอย่างตรงที่เท่าแก่ใจดีนะครับ เท่าแก่ไม่ด่า แต่ผมเนี่ยเท่าแก่ไม่ได้ใจดีแบบนี้นะครับ เงินเดือนก็ให้น้อย ข้าวก็ไม่ค่อยให้กินนะครับไม่ค่อยได้อะไรกินเลยนะครับแถมรถจมด่าอย่างกับหมูกับหมานะครับ ถึงถึงว่าเวลาเวลามีเด็กรุ่นใหม่ๆหรือว่าเด็กที่ออนประสบการณ์เนี่ยทำอะไรผิดพลาดนะครับผมคิดว่าน้องมันไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะ เอ่อทำให้มันผิดพลาดแบบนี้นะครับ แต่ว่าเด็กมันประสบการณ์มันน้อยเราก็ ถามมันพลาดแล้วมันก็มันก็ อืมมันก็ต้องพัฒนาตัวเองอ่ะอย่าให้มีครั้งที่สองเพราะมันเป็นบทเรียนไง อย่างอย่างผมเนี่ยจมครั้งนึงผมก็ไม่เคยจมอีกเลยเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วนะฮะ มันเป็นบทเรียนคือมันต้อง บางครั้งเนี่ยเอ้เวลาเดินต้องมันต้องจิ้มมันต้องนั่นนะเขาสอนมาตลอดแต่ว่าคือคนไม่เคยพลาดไงคนประมาทอืมผมไม่เคยพลาดประมาทพอพลาดมาปุ๊บถึงจะรู้ว่าโอ้โหความความประมาทของเราเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำให้อะไรที่มันเสียหายเยอะแยะไปหมดนะครับ อืมแต่ว่าผมรู้ว่าในใจไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะว่าความรู้สึกหัวอกเดียวกันผมเคยผ่านนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับใครที่ข้องใจนะครับว่าเอ๊ะมันจมได้ยังไงหรือว่ารถผมขับประจำมันจมหรือเปล่าผมทำจมเปล่าไม่ใช่นะครับผมผมไปช่วยน้องมันกู้นะครับช่วยน้องมันเอาขึ้นนะครับ เด็กมันจมแล้วนะคือมันทำอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยมันไม่มีกระจิตกระใจไม่มี คือไม่มีความฮึดสู้อะไรอยู่กับในตัวคือมันมันมันหมดอะคือมันหมดเข้าใจไหมว่าไม่แม้กระทั่งขยับรถยังขยับไม่ถูกเลยประมาณนี้นะประมากลัวไปหมดอะไรประมาณนี้ผมผมเข้าใจเลยตรงนี้นะ อารมณ์เนี่ยผมผมรู้สึกได้เลยผมเข้าใจได้เลย นะครับ ส่วนที่มันจมเนี่ยคือ เอ่อ ที่ที่ที่มีคอมเมนต์ถามว่ามันจมได้ไงแล้วเดินลงไปได้ไงก็อย่างที่ว่านะครับเด็กไม่มีประสบการณ์นะครับเด็กมันใหม่เออ มันเป็นบทเรียนชิ้นใหญ่นะครับสำหรับเด็ก คือสิ่งที่แนะนำนะครับน้องๆที่ดูอยู่นะครับเด็กๆนะครับ ก็ควรที่จะจิ้มดูก่อนนะจิ้มให้มันแบบสุดๆเลยกดจิ้มลงไปให้แท็กมันลอยถ้าจิ้มลงไปเฉยๆเนี่ยรถไม่ลอยเนี่ยมันไม่รู้หรอกนะมันต้องจิ้มให้มันลอยรถมันลอยเลยถ้ารถมันลอยถ้าจิ้มบุ๊บลงไปเนี่ยรถยังไม่ทันลอยแต่ว่ามิดบุงกีแล้วหมดติดนะครับอย่าไปลงเด็ดขาดนะครับจมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมวันนี้นะฮะคลิปนี้ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับงานตัวไหนยังไงทำแบบไหนนะครับก็อาจคอมเมนต์แล้วก็ถามทิ้งคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้นะครับแนะนำนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับผมยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากติดตามในเพจด้วยนะครับชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับใน TikTok ด้วยนะครับ ให้ถึงแสนซับไวๆนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามคอมเมนต์มาพูดคุยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ